กำเท่าไหร่เขาว่างเขาบ่ว่างนี่เขาได้เขาเอาไปเลยเขาว่ามันได้ละ
ครับ เออ กำละสิบบาทนี่ถามนี่บ่มีว่างคันว่างนี่เสียสิทธิ์เลย โอ
ยายกำเท่าไหร่กำละสิบบาท
้ กำละสิบบาทครับ ปลูกผักอิหยังแน่ครับแม่ครับ
ผักคะน้าแล้วก็ผักอันกวางตุ้งแล้วก็ผักบุ้งผักหอม
อื
ซี่หอมผักซี่เล่า
ม ครับ
ไปสละ
ครบเลย
ผม <laughs>
เออแนวได้กินได้นี่ครบซุแนว
แม่น
อ๋อ
อันคันคนถามมีผักนั่นบ่ก็ว่าเนาะ
ครับ
โอ้ยายก็ว่าปลูกผักอันนั้นอันนี้เนี่ยเพิ่นว่าไปนะ
พื้นที่นี่จักไรครับแม่แม่ปลูกนี่
พื้นที่นี่มีไรกลัวๆนี่ละ
ไร่กว่าๆ
จ้ะ
สามารถบริหารจัดการพื้นที่ได้เลย
อัน
ข้างหลังเงินปลูกเอียงบุพุ่น
ทางพุ่นปลูกบักข้าวโพด
ครับ ปลูกข้าวโพดพ่อเก็บไปแล้วครับนะข้าวโพด
บัวท่านได้ถอกอยู่
ท่านได้ถอกอยู่
จ้ะ
บัตรที่นี่ อันนี้แม่เอาไปขายนี่กำจักบาทหรอครับนี่
กำสิบบาท
ใส่มาเบิ่งดูกำละสิบบาทนี่แม่โอ้นี่ครับผลผลิตกำละสิบบาทว่าซั่น
จ้ะ
แม่มึง
<laughs>
เออ
ถ้าเด็กคนกินได้พุ่นละ
เออกำละสิบบาท
ยายกำเท่าไหร่เขาว่างเขาบ่ว่างนี่เขาได้เขาเอาไปเลยเขาว่ามันได้ละ
ครับ เออ กำละสิบบาทนี่ถามนี่บ่มีว่างคันว่างนี่เสียสิทธิ์เลย โอ
ยายกำเท่าไหร่กำละสิบบาทเขาก็เอาเลย
้ กำละสิบบาทครับบัดนี้เดี๋ยวอีแม่เพิ่นสิพาไปเบิ่งผักคะน้าต่อเออสิมาเบิ่ง
ไปถ่ายรูป
เออเบิ่งกำผักคะน้ามันสิกำใหญ่ส่ำใด
ใหญ่มาคัก <laughs>
<laughs> เออพี่น้องได้เบิ่งคลิปนี้ก็มาได้ครับเออนี่แหละอีแม่เราขายผักขายแบบจักสิว่าขายคือสิว่าแถมเนาะเออนี่มีความสุขครับเฮ็ดเกษตรกรบ้านเฮาคันมีผู้อยากมาเบิ่งไร่เบิ่งสวนเออมาสนับสนุนผลผลิตเฮานี่ติดต่ออีแม่ได้ทางใดเออ
ติดต่อโทรศัพท์ดิ
เออเบอร์ใดครับแม่
ศูนย์เก้าสี่
ศูนย์เก้าสี่
สามศูนย์สอง
สามศูนย์สอง
สี่ห้าศูนย์สอง
สี่ห้าศูนย์สองเออโทรสั่งได้เลยเออครับอ้วนครับสวนอีแม่งามเออ
<laughs>
อันนี้เป็น
หอม
เป็นหอมที่ปลูกโดยใส่ฝุ่น
จ้ะ
เออใส่ฝุ่นฝุ่นกับฝุ่นขี้งัวบ้านเฮานี่
จึงว่ามันเท่านี้แหละ
เออขี้งัวกับงัวกะเลี้ยงด้วยครับพี่น้องงัวกะเลี้ยงเสร็จแล้วก็เอาฝุ่นมาลงนี้
<laughs> จ้ะ
โอ
นี่งัวเมีย้สองตัวเนี่ย <laughs>
เอองัวเลี้ยงไปนำเบิ่งสวนไปนำ
จ้ะ
ครับผมนี่อีแม่สิพาเก็บผักคะน้าด้วยครับบัดนี้เออเก็บสดๆครับเก็บสดๆอันนี้ปลูกดวนไปแม่นี่
ไอ้
นี่แหละผักคะน้าเฮานี่ครับ
บ่ทันโดนปานใด
คะน้าปลูกบ่ทันโดนว่าซั่นพ่อเก็บแล้วครับข้าวเดียวปลูกผักคะน้าปลูกหยังก็ได้ขายครับพี่น้องปลูกอันใดก็ได้ขายอันนั้นว่าแตะดู เก็บบ่ยากเลยครับ เก็บผักคะน้าซื่อๆ ใช้เวลาประมาณเดือนหนึ่งในการปลูกผักคะน้าอาจารย์อีแม่ทองพูนว่า
ปวดมันพ่อสอง
คันผู้ใดสนจิตสนใจอยากได้ผักคะน้าไปผัด ติดต่อได้นะครับเบอร์โทร เบอร์โทรถิ่มไว้ให้ท้ายคลิป
ปุ่นใบใหญ่
นี่เนาะใบนี้เนาะแม่เนาะ
แม่น
นี่ไงดีเถอะ ทำไมงามทุกคนปลูกเนาะ เห็นไหมแม่ งามทุกคนปลูกอีหลีเนาะ